ทำไมคุณถึงมีบัตรพนักงาน คุณเป็นพนักงานที่นี่ด้วยหรอ
เปล่า ผมยืมบัตรพนักงานมาจากเพื่อน ผมแค่แวะมาดู
ในกรณีนั้น ทำไมไม่ให้ฉันพาคุณไปดูรอบๆล่ะ
ได้เลยครับ
ผู้จัดการโจ คุณคิดอย่างไรกับแผนของเรา
ดีมาก ดีมาก
ถ้าอย่างนั้นเซ็นสัญญาของเราเลยไหม
ไปกินข้าวกันก่อนแล้วค่อยๆคุยกันดีไหม
ไอ้คนเจ้าชู้ ความคิดของนายแสดงออกมาทางสีหน้า นายยินกรานที่จะทำให้เรื่องง่ายซับซ้อน ก็ได้ ไปกินข้าวกันก่อน
เชิญ คุณฉิน จากนั้นนักเรียนของผม
ชูยี่
อาจารย์ใหญ่ฉิน
ไม่ใช่คุณบอกว่ามีเรื่องในประเทศหรอ ทำไมคุณถึงมาอยู่ที่นี่
นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของธุระของผมด้วย ทำไมผู้ชายคนนี้ถึงมาขัดจังหวะเดทของฉันกับผู้หญิงสวยๆ ไม่คาดว่าคุณจะรู้จักกัน พี่ชู ยินดีที่ได้รู้จักอีกครั้ง นายเป็นใคร ไอ้เวร นายจงใจทำให้ฉันขายหน้า คุณลืมไปแล้วเหรอ เราเจอกันบนเครื่องบิน คุณถูกคุณโจจากกลุ่มเทียนไห่ไล่ลงจากเครื่องบินใช่ไหม โอ้ ตอนนั้นมีคนแบบนายอยู่ด้วย แต่ฉันไม่ได้สังเกตเลย หาได้ยากที่จะพบคุณที่นี่ อาจารย์ใหญ่ฉิน คุณอยากเลี้ยงอาหารค่ำผมไหม
ฉันไม่เคยเห็นคุณเป็นแบบนี้ เมื่อเราพบกัน คุณขอให้ฉันเลี้ยงมื้อค่ำ ช่างมัน มากับฉัน ฉันรู้จักร้านอาหารดีๆ
คุณชู ผมได้นัดดินเนอร์กับคุณฉินแล้ว ผมคิดว่าคุณคุณเปลี่ยนเวลา
ผู้จัดการโจ แค่ไปกินข้าวกับคนรู้จัก ก็ไม่เห็นจะเสียหายอะไรเลยนี่
คุณฉิน คุณไม่ได้ให้ความสำคัญกับความร่วมมือนี้อย่างจริงจังเลยเหรอ ตอนนี้ผมเริ่มสงสัยในความจริงใจของคุณแล้ว
ฉันมีสิทธิ์ที่จะสงสัยในความจริงใจของคุณ แม้ว่าทุกอย่างจะได้รับการเจรจาแล้ว และสิ่งที่เหลืออยู่คือการเซ็นสัญญา แต่คุณก็ยังเลื่อนออกไป
หากพูดอย่างนั้น ผมก็ขอพูดให้ชัดเจน หากคุณไม่สามารถเซ็นสัญญานี้กับผมได้ ก็ไม่มีใครจากตี้เหมยกล้าเซ็นสัญญากับคุณ
คุณ วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ